ครับ นักสะสมทุกท่านกลับมาพบเจอกันอีกสักหนึ่งคลิปกับสมเด็จ พิมพ์ใหญ่ปกโพครับผมองค์นี้ผมทำไปแล้วนะ ครั้งหนึ่งทำคลิปไปแล้ว องค์นี้ผมได้มาใหม่ครับผมนี่ดูกัน นี่ให้ดู นี่ให้ดูองค์นี้แหละดูองค์นี้มาเป็นพิมพ์เดียวกันครับผมแต่ดูลักษณะ อ่ะ ดูความจะกาดจะกันดิ ของพิมพ์นะ สมมตินิดๆเนี่ยนิดๆนะ แต่ว่า โอ้เหลือบๆด้วยข้างหลังเหลือบๆด้วยนะ เหลือบๆด้วย แต่ว่าผมดูเก๊นะผมจะบอกให้ผมก็เลยจะมาเปรียบเทียบ สององค์ระหว่างแท้กับเก๊ความเป็นธรรมชาติว่างั้น องค์นี้จะดูล่ำสันกว่าใหญ่กว่านิดนึงอะบึกๆอะ เนี่ย แบบใหญ่กว่าเหมือนแบบคนหนุ่ม องค์นี้จะดูจ่อยๆเหี่ยวแล้วมันเนื้อเหี่ยวอะ จะดูแก่กว่าเห็นไหมดูโพเพอเลย แต่ว่าองค์นี้โดนเคลือบด้วยเขาเรียกอะไรนะ ยางรักหรือว่า อะไรเขาเรียกอะไรนะลืมไปละ พวก สมุนไพรเขาเรียกอะไรนะผมลืมขอโทษที ต่างๆเคลือบผิวไว้อะ ว่างั้นน้ำอะไรสมุนไพรอะไรสักอย่าง เดี๋ยวผมจะเข้ากล้องให้ดูองค์นี้นะเปรียบเทียบ ดูนี้ใกล้ๆก่อนดีกว่า ปั๊บ นี่หลุดเป็นแว่นๆเลยไหม ไม่ได้กระเทาะนะเนี่ยขาวๆเนี่ย เม็ดบัวเนี่ย หลุดเป็นแว่นๆแว่นๆออกไปเลย เดี๋ยวผมจะให้ดูเป็นเพราะอะไรถึงหลุด นะใครที่ยังไม่ดูคลิปที่แล้วที่ผมลงไปเดี๋ยวผมจะทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งไวๆคลิปผมไม่ยาวนะคลิปผมเอาองค์นี้ดูก่อนที่ผมว่าเก๊ดูก่อน เข้ากล้องทั้งนี้ขออนุญาต กล้องตัวนี้นะ กล้องตัวอยู่ไหนยัง ดูองค์นี้ก่อน คร่าวๆก่อนจะได้เปรียบเทียบถูกดูเนื้อดิปั๊บ พอส่องปั๊บเห็นเลย เห็นไหมเห็นอะไร เห็นความหด ยุบ ย่น ดูดิโอ้โหเหมือนแบบ ความรัดตัวเวลาแบบหดความรัดตัวว่าความเกร็งของมือของไม้เห็นไหม ดูบัวดู โพโลโพ นะ โผดูพื้นดิ มีความงอกด้วย ไม่ใช่ผดจะมีความงอกเห็นไหม ตามคอตามอะไรที่แบบจุดที่ไม่โดนสัมผัสเนี่ย จะเห็นตุ่ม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 เนื้องอกว่างั้น เอาดวงนี้สลับกัน ไปที่ใบหน้า ตึงเป๊ะเห็นไหมตึงเป๊ะ เหมือนคนหนุ่มอ่ะ เห็นไหม เหมือนคนหนุ่มแต่มีมวลสารนะมีมวลสารนะพยายามนะพยายามทำให้เหมือน ดูล่ำสันเห็นไหมดูตึง ดูง่ายเลยผมซื้อมาไม่แพงหรอกซื้อมาทำคลิป ดูที่โพก็ตึงเห็นไหม แต่พิมพ์เนี่ยเขาแกะใหม่นะ ก็เลยมีความแบบเด้งสวยอะกิ่งพิมพ์เนี่ยเขาแกะใหม่แกะเลียนแบบอะ ดูดิ นะตึงเลย แต่ผิวเขาดีนะถ้าแบบปล่อยไว้สัก70 ปี50 ปีขึ้นเนี่ย ได้เลยนะผมจะบอกให้ดูดิ เนื้อสวยนะผมจะชอบเนื้อโซนเนี้ยแต่นี้มันใหม่ไง เนื้อแกร่งอ่ะเหมือนปู่หินอะไรพวกเนี้ยเห็นไหม เนี่ยดูความลึกของแขนดิเห็นไหมได้เลยแต่ดูซอกแขนดิยังมีความใหม่ไม่มีอะไรงอกไม่มีอะไรเลยเห็นไหม เพราะเก่ามันต้องมีฝุ่นมีความงอกมีอะไรแบบเม็ดเม็ด แคนทงแคนไซผุดขึ้นมา ในดูความตึง ความตึง เห็นไหมความตึงเขาพยายามทำให้แบบเลียนแบบเป็นก้อนๆเห็นไหม โดยการใส่มวลสารอะไรเข้าไปสักอย่างนึง นะความพยายามเร่งอ่ะตอนที่พระยังไม่แห้งอ่ะเขาก็จะไปอบนะ หรือว่าตากแดดให้มันแบบมีความหดเนี่ยดูม้วนดิซุ้มม้วนเห็นไหม ตอนที่เขาทำเนี่ยมันจะไม่ม้วนหรอก พอเขาไปอบไปแห้งไปอะไรเงี้ยไปเร่งมันเนี่ยมันก็จะม้วนเข้าไปนิดนึง แต่เขาคงไม่ตากนานหรอกเดี๋ยวจะแตกลายงามันก็จะดูแบบว่า จงใจไง แต่อันนี้มันต้องไว้อีกสัก50 ปีมันจะสวยว่างั้น ใหม่ไม่เกิน5 ปีหรอกหน้าของเนี่ย เอา3 ปีอะ เวลาเราเล่นพระดูพระเราก็ต้องจะประเมินจากผิวพระด้วยนะ ว่าองค์เนี้ยมันสักกี่ปีกี่ปีกี่ปีเดาเลยเดาเลยเดี๋ยวอีกหน่อยเก่งเองอ่ะจะบอกให้ นี่ดู ดูองค์นี้มั่งองค์แท้องค์แท้ วับ ดูดิ เห็นไหมหดหด เป็นเม็ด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 ในเม็ดโพเม็ดเม็ด เม็ดโพเม็ดหนึ่งเนี่ยเห็นไหม หดเป็นเม็ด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 เลยไหม ไปดูเม็ดที่แตกเนี่ย หดจนแบบหลุดไปเลยนะหลุดนะผมมันไม่ได้กระเทาะนะมันหลุดไปเองเนี่ยเห็นไหมหลุดเป็นหลุมเลย นะเนี่ยเป็นแว่นๆอย่างเงี้ยที่ซุ้มเห็นไหมตรงกลางจอ พอไปหลุดไปเลยหลุดไปเองแบบหดอ่ะเนี่ย แว่นเนี้ยแว่นเนี้ยเห็นไหม หลุดออกไปเฉยเลย นี่ก็หลุดออกไปหน่อยนึงนะไม่ได้กระเทาะอะไรนะหลุดไปเอง ตามกาลเวลานี่ก็อันหนึ่งเห็นไหมเป็นแว่นๆเนี่ยแบบเป็นรอยหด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 อย่างเงี้ยเป็น จ้ำจ้ำจ้ำอย่างเงี้ยหลุดเนี่ยแยกก็แยกแยกเห็นไหมธรรมชาติ เนี่ยโอ้โหเนี่ยหลุดเป็นแว่นๆหลุดไปเองนะ โอ้ เสียดาย มันหลุดไปตอนไหนก็ไม่รู้ จะได้มาติดกาวหน่อย หายไปเลยนี่หลุดไปนานแล้วเนี่ยเก่าแล้ว นะดูพื้นดิ การหดการแบบมีเม็ด เห็นไหมแบบความงอกอะไรดูซอกแขน มีฝุ่นมีธรรมชาติอ่ะ มีเม็ดที่รักแร้เห็นไหมงอกขึ้นมา นี่มีคราบต่างๆมันต้องมีความเก่าบ้างอะเหมือนพระหิ้งอะวางไว้บนหิ้งอะมันก็มีแบบ ฝุ่นบ้างแหละ ดูดิ มาดูหู ปึ๊บหันข้าง มาดูพื้นอันนี้มีขอบกระจก มามีขอบกระจก นูนขึ้นมา นูนขึ้นมาไหม นูนขึ้นมาเหมือน พิมพ์ของ บางพรมอ่ะมีขอบกระจก อันนี้ เขาพยายามเลียนแบบอันนี้แหละ พิมพ์นี้แหละ อันนี้ไม่มีขอบกระจกก็ตัดชิดเลย ไม่มีนูนไม่มีอะไรขึ้นมาเนี่ย แต่มีเส้นแบ่งแม่พิมพ์นะเห็นไหมเขาตัดทำแบบโบราณอะตัดมืออะดูที่พื้น ตึงเป๊ะ ยังไม่เก่า นะ แล้วก็เอาแป้งมาโปะหน่อย แป้งผสมกาวฉีดเข้าไป ให้มันเกาะแน่นๆไง ฮะ เห็นไหม เพื่อฉีดเข้าไปกบ จะได้ไม่เห็นอะไรไง ไม่เห็นความใหม่ ไม่เห็นมวลสาร ทำแบบว่านี่คือแคลไซต์แคลเซียมค่าแป้งขึ้นว่างั้นจะหลอกเราอะ เห็นไหมพระเก๊เนี่ยเขาจะทำเป็นสกปรกหรือว่าทำทำนองนี้แหละเอามาคุมไม่ให้เราเห็นอะไรมาก เห็นไหมเนี่ย เขาก็ฉีดแป้งเลยอะไรสักอย่างนี่แหละฉีดเสร็จพอแห้งปั๊บก็จะลูบ เอาผ้าลูบ เนี่ย เอาผ้าขัดเอาผ้าลูบบางทีขัดจนเงาเลยนะ เงาเหมือนพระใช้งานอ่ะผมเคยเห็นนะบางทีเอา เดี๋ยวขออนุญาต เอากระดาษทรายหรือผ้าทรายขัด ปั่นและเบอร์ละเอียดอะให้มันแบบดูสึกๆดูเหมือนพระใช้อะ ดูมนๆแบบ นะ บางทีขัดหมดเลยขัดจนแบบเหมือนพระใช้ มันก็จะเลยดูแบบ ตึง เหมือนพระใช้งานเข้าใจไหมมันขึ้นมันเลย แต่ขอโทษ จะเอาอะไรมันจะสึกได้ยังไงอ่ะมันจะต้องใส่กรอบอ่ะดังนั้นกรอบมันก็ต้องแบบมีเหลี่ยมบ้างอยู่ในกรอบใช่ไหมอาจจะโดนนี้โดน สมัยก่อนไม่มีกระจกใช่ไหม ก็แบบอาจจะสึกตรงนี้แต่ตรงนี้ต้องเป็นเหลี่ยมอยู่เพราะต้องอยู่ในกรอบ แต่ก่อนเขาใส่ไม่ก็มัด ลวดมัดเชือกใช่ไหม มันก็ต้องเห็นเป็นรอย อันนี้แบบ ขัดจนแบบขัด เคยเห็นไหมอ่ะพระขัดที่เขาขายกันในเว็บอ่ะ ขัดหมดมนจนแบบ จะมนได้ยังไงจะมนได้ยังไงพระมันต้องอยู่ในกรอบดิเขาจะสึกข้างหน้าไม่สึกไปหมดนะเก๊แบบพระขัดให้ดูเหมือนพระใช้ แต่แรกๆผมก็ไม่รู้หรอกนะ เห็นคนขายพระเขาเล่าให้ฟังเขาบอกเขาก็นั่งขัดอยู่แหละผมก็ทำอะไร ผมถามเขาอ๋อ เขาก็ สาธยายวิธีทำ องค์นี้เป็นพระหิ้ง9 นาทีแล้วเดี๋ยวให้ชมหลังหน่อยชมหลัง ไม่ยาวนะไม่ยาวขออนุญาตนี่ แป๊บ ชมหลังธรรมชาติกัน แป๊บ นี่ มีรอยปาดปูไต่ธรรมชาติมาบางๆไม่ใช่ลึกตึบ โค้งๆบ้างอะไรบ้างปกติแหละ ยังดูความมีความบุ๋มไหมบุ๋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 ม เขาเรียกอะไรหนอนด้นนะหรือว่าตามดตาแมลง นะดูดิ ธรรมชาติอะ บุ๋มแต่ก็ยังดีอยู่นะดูขอบดิ มีจึ๊ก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 ตักจึ๊กแต่แบบ มีการกัดกร่อนไม่ใช่ต่อตึงขอบเรียบอะเนี่ย และโดยเฉพาะขอบเรียบมาไม่ใช่แบบยุบหยุยย่นจนแบบว่า สมัยก่อนที่เขาจะสอนกันให้แบบ ขอบนี่แบบต้องแบบว่ายับย่นน่ะใช่ไหม อันนี้เป็นตึงเป็นธรรมชาตินะสมัยนี้ต้องเล่นตึงเป็นธรรมชาติ เนื้อแกร่งองค์นี้เนื้อแกร่ง มีความปาณีตในการทำ นะมีความปาณีตในการทำ ผมสันนิษฐานต้องเป็นสายวังนะ พิมพ์นี้เขาเล่นกันหรือเปล่าก็ไม่รู้ไม่สากลหรือไม่ผมก็ไม่ทราบนะแต่ผมสันนิษฐานเป็นสายวัง สายอนุรักษ์อะว่างั้นอะ จะเป็นสายวัดหรือไม่หรือว่าสายวังผมก็ยังไม่ทราบนะ มีเม็ดเขียวเม็ดอะไรด้วยนะผมไม่ต้องเข้ากล้องนะใครอยากดูก็ไปย้อนดู คลิปที่แล้วคลิปที่3หรือไง EP 3นะ มีเม็ดเขียวมวลสารดี บอกเลย นะเป็นผ้าหิ้งเก็บหิ้งอ่ะ นี่ดูของเก๊ตรงนี้นี่ เก๊ แวบ โอ้โหยุบจุ๋ยตามตำราเลย มีรอยปาดครบแหมมา แหมพยายามอ่ะพยายาม มีรอยแบบรอยปาด ที่มวลสารคู่ติด แหมปาดยาวเลยไม่มีรอยตึงเลยแหมดูดิพยายามทำอ่ะ พยายามหลอกอ่ะคนไม่รู้เนี่ยอุ้ย ทำตำราเลยเว้ย อ่ะ มาดูดิ แต่เนื้อยังตึงอยู่มองเข้าไปในรูนี่ไม่มีอะไรเลยมั้ย ขาวสะอาดนวลเนียน ทาแป้งเรียบร้อย ดูด้านหลังมั้งครับด้านหลัง มีปูไต่ไหม มีรอยยุบอยู่เว้ย เหมือนไม่เหมือนเว้ย ดูดิดูดิ อู้มีรอยอะไรไต่รอยปาด รอยปาดว่างั้นอ๋อพยายามพยายาม มีมวลสารนะ บอกให้ แต่มวลสารยังใหม่อยู่เลยนะมีเม็ดเขียวเม็ดเขียวด้วยนะ เดี๋ยวผมจะหามวลสารให้ดูเดี๋ยว ข้างหน้าเห็นอยู่ นี่ ไม่ค่อยทันดูใหม่เห็นไหมดูใหม่ มวลสารยังใหม่อยู่เลยนะมวลสารต้องเก่า พอละเดี๋ยวคลิปยาวเอาพอท้วมๆพอ นี่ ครับ เนื้อตึงเป๊ะ เก๊ไม่ได้นานหรอกครับองค์นี้ แต่สวยนะมันทำสวยนะแต่ว่าเนื้อมันตึงไป ล่ำสันไปดูตรงนี้ จะแบบ สวยกว่าไม่แบบอ้วนอ้วนเพลอะ เห็นไหม อันนี้อ้วนเพลใช่ ใหญ่เลยล่ำใหญ่เลย มาตึงเนื้อตึงเลยผิดกันเลยไหม โอเคนะ คลิปนี้สั้นๆสั้นๆโอเค อนุญาตออกนิดนึงนะ ขอบคุณครับ ทุกท่านที่รับชม กดไลค์เป็นกำลังใจสักนิดไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ นี่ ตรงนี้แจ่มนะ ภาพสวยนะ สะสมได้ครับผม